โอ้เรื่องเราตอกเส้นใหญ่เลยเหรอ ว่ากูเฮ็ดน้อยบ่
ตอกซั่งมันสองป้องวะเนี่ย
เออ ตรงยาวดี
อืมพอดีอยู่
ยามได้บูมันก็จะได้มาให้วันนั้น
พิฆเนศ
เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ ตัดค้างมันลำนึงอยู่ว่าซั่นมัน
โอ้บ่แห้งแล้วว่ะ
บ่แห้งดอก
มื้อเช้านี่ออกไปหดบักพริกเหลียวไปมองอัน รถแมคโครอันม้างกอไผ่หม้องข้อยไปเอาหั่นก่อ
อืม
โอ้ยเขาจนไถไร่ปลูกแล้วเจ้าว่า
โอ้
เกลี้ยงอ้อยๆแล้ว
เดี๋ยวว่าเขาจูดเบิดแล้วซั่นน่ะ
เขาจูดเบิดแล้ว
ไปเรียบร้อย
โอ้อาทิตย์เดียวเท่านั้นแหล้วว่าพื้น
ปลูกมันบ่ได้ปลูกยางบ่
ไม้ไผ่น่ะ ปลูกมันตั่วเบิ่งทรงอะ
ตู้เย็นสั่นของลอยบ่
สานแล้วหวะ
เนาะเราว่าเราสิสั่นของลอย ลอยเป็ดนะ
อืม เราสิสานของเป็ด
อืม
จักตอกไว้หลายหลายข้อยไปเล่นนำเลาอยู่มื้อนั้นน่ะ ประตูเวียนน่ะ
เขาสั่งว่าซั่นเด้อว่า
อืม
อยากได้แต่ของเป็ดว่าซั่น
อืม
เอ้าเขาอยากได้ได้เฮ็ดให้เขาตัวว่า แล้วเขาสั่งให้แม่ว่า ก็เฮ็ดได้บ่ส่วนนั่นแหละเขาสิเฮ็ดนะ
ตู้เวียนเลาของลอยของเป็ดเลาก็เฮ็ดเป็นตู้เวียน ไปเล่นนำเลามื้อนั้นตู้ไผวันเอาอัน <coughs> ติบข้าวลายไปให้เลาสานแก้ให้ตู้นี้สานบ่ถูก
คือวัน
เออแล้วบัดนี้ตู้เวียนใส่อยู่หั้น เบิดขี้เบิดยางหั้นบ่ถูกตู้เวียนก็ได้ได้ถิ้มไว้คือเก่า ลายดอกผักแว่นหลายชั้นๆน่ะนะมันหลาย
เราก็คือว่าเฮ็ดเก่งอยู่นะ
จั่งว่าล่ะเลาลืมว่าซั้นเลาว่าน่ะ ไปไปจั่งใดก็บ่ถูกข้อยก็ไปนั่งเบิ่งเลาอยู่หั้นจนว่า
เมื่อย
พอแรงอื้อจนเมื่อยหนึ่ง ถ่ายคลิปเลาอยู่หั้นน่ะบ่ได้เลาก็ดาย
ทุกวันก็ว่าเราเก่งอยู่เนาะ
จังว่าตู้ไผวันก็เอาตัวอย่างไปเบิ่งอย่างดีพุ่นเดะก็ตู้ไผวันล่ะเพิ่นสานน่ะ
ยังว่านั่นล่ะ
แต่ว่า มื้อนั้นล่ะเพิ่นสานบ่ถูกแล้วเพิ่นเลยไปให้ตู้อั่น
มันเป็นบางเทื่อเด้
เวียนสานให้เพิ่นว่าเพิ่นจำบ่ได้ว่าซั่น เฒ่าแล้วมันก็ลืมแล้วซั้นดอก
ยังบ่เฮ็ดอยู่เรื่อยเนาะ
อืมตู้เวียนก็ใส่เบิดขี้เบิดเหยียดหั้นเป็น ชั่วโมงสองชั่วโมงบ่ได้ถิ้มตู้เวียนก็ได้ บ่ได้ตู้ว่าซั่นเอาคืนไปสานเอาว่าซั่นเดะ <laughs> สองเฒ่าเพิ่น
แต่ให้ว่าตอกจะตอกบ่ละเอียด
เออหม้องใด
ทำอยู่หั่นแล้วว่ะ
หม้องใดเขาติก็แก้ไขซั้นตั่ว
อืม แต่มันแต่ว่าขอให้มันแล้วหน่อย
<laughs>
กูทางไวเด้กูกูบ่แล้วส่งมือสามมือหน่วยเด้อบ่
อืมเขาขี้ร้ายหลายเขาก็บ่ซื้อนี่แหละ
มันบ่เหลือเด้อล่ะ คือมันเขาความทนทานเด้ น้องงามมันแท้มันบ่ทน ชิ้นน้อยเนาะ
อืม
มัน
จักไว้ ยังอันท่อนหนึ่งยังบ่จักว่านะตอกซั่งตอกสานน่ะ
เด้
ท่อนนั้นยังบ่จัก
ยัง
คือบ่จักไว้โลด
โอ้ยสิจักนั่นแหละแล้วนี่ก่อน
มันแห้งมันจักยาก
มันได้แห้งบ่
คมเข้าคมเข้าอีกจักหน่อยก็เป็นตาไผกาวตั่ว สานปอกหาเอาติ
บ่แล้วดอกมัน
บ่แล้วก็มื้อหน้าสานต่อต่อ
อืมสานต่อแล้ว แม่งั้นมันก็ยากมันเนาะ ผมว่าจะเป็นหน่วยให้
แต่ของนกอีหลุมนกขุมข่อยหั้นก็ ตั้งสองมื้อสามมื้อแล้วติของนกขุมข่อยก็ดิ
เป็นนกคุ้มบ่หรือสิเป็น บักอื้อบ่ว่าซั่นบ่หมาย เดี๋ยวมันสิเป็นบักอื้อ
นกกระทานกขุม <coughs> แล้วล่ะเด้ยังแต่เฮ็ดงา
อืม
สามสามลอดสองเลยพี่น้อง
วันนี้แล้วก็สิสานให้เนาะ มันละพันนะ
โอ้ ได้แพงโพดเด้อเว้ย
จะสานให้ใช้อยู่